สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนา แล้วก็ชาวราศีกันย์ทุกท่านค่ะ คลิปนี้อ่านการงานการเงินนะคะ ช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวมาดูกันว่าสถานการณ์เรื่องของการงาน เรื่องของการเงินของกันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ ดูหน้าไพ่ก่อนเหมือนเดิมนะคะ ไพ่ประจำเดือนธันวาคมที่พี่หมอทำการหยิบเอาไว้ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้นะคะ ในเดือนนี้มีไพ่หกถ้วยสามเหรียญเจ็ดไม้แปดถ้วย The Star หกดาบสิบถ้วย The Fool สี่ดาบ แล้วก็คิงไม้ค่ะนะ อืม ต้องบอกว่าการงานเดือนนี้นะ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ พี่หมอมองเห็น มองเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการที่จะ เดินออกจากอะไรเดิมๆนะคะ ตำแหน่งเดิมๆ งานเดิมๆนะคะ หรือว่าอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์เนี่ย รู้สึกว่ามันมีเกณฑ์นั้น อ่า เกิดขึ้นในหลายๆ part นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ part ของคนที่ทำงานประจำก่อนนะ คนที่ทำงานประจำเดือนนี้ค่ะ พี่หมอมองว่า energy ของเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับความร่วมมือค่ะ เกิดความร่วมมือที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน ใครทำงานเป็นทีมนะคะ หรือว่ากำลังลุยโปรเจกต์อะไรอยู่ในลักษณะที่ทำเป็นทีมเนี่ย มองเห็นการทำงานที่ ออกมาค่อนข้างดีเลยนะ มีความสำเร็จที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่มันจะต้อง เตรียมตัวรับมือกับมันอยู่เหมือนกันนะ ในส่วนนี้เนี่ยพี่หมอมองไปในเรื่องของการแข่งขัน หรือว่าตัวงานเนี่ยมันเกิดความท้าทายบางอย่างเข้ามามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยก็จะต้อง เอ่อใช้ความสามารถใช้ความรู้ของตัวเองให้อย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้อง มีการเปลี่ยนนะอย่างที่บอกอะเปลี่ยนวิธีการนะคะ หรือว่าบางคนก็ถูกโยกถูกอะไรใดๆเนี่ยจากความรับผิดชอบเดิมๆเนี่ยก็ไปสู่อะไรที่มันดีขึ้นนะคะ จริงๆมันถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่ค่อนข้างดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงเดือนนี้ การเปลี่ยนแปลงเนี้ยหลายคนนะตอนที่มันเปลี่ยนนะด้วยด้วยความที่มันเป็น energy แปดถ้วยอะนะ พี่หมอก็มองว่าหลายคนมันก็จะมีความรู้สึกแบบไม่อยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้อ่ะบางคนก็ อาจต้องออกจากทีมนี้ค่ะ มีการสลับปรับหน้าที่ปรับตำแหน่งปรับทีมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตัวหัวหน้าใดๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนคนไปอะไรใดๆ แต่เราชอบหัวหน้าคนเก่าเราอย่างเงี้ย มันจะมีพลังงานแบบนี้ค่ะ คือความแบบรู้สึกที่ว่าไม่อยากเปลี่ยน แต่จริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันดีมากๆนะ พี่หมอรู้สึกว่ามันจะเกิดความมั่นคงในระยะยาวกับชาวลัคนาราศีกันค่ะ เพราะฉะนั้น มันเกิดขึ้นก็แค่เตรียมตัวรับมือหรือว่าทำความเข้าใจแล้วก็อยู่กับมันนั่นเองเนาะมันดีไม่แพ้กับอะไรในอดีตที่คุณผ่านมาเลยเนาะต่อมาค่ะ ในส่วนของคนที่ทำอาชีพอิสระ อืม สิ่งที่เป็นข้อเสียก่อนอ่ะขออ่านพลังงานของไพ่แปดถ้วยกับไพ่หกดาบก่อนแล้วกันนะคะ คือพี่หมอรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะต้องกล้า กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการในการทำงานนะลองทำงานใหม่ๆ ลองโปรเจกต์ใหม่ๆ ลองไปในเส้นทางใหม่ๆดูบ้าง อันนี้เราพูดถึงอาชีพอิสระฟรีแลนซ์อยู่นะ เดือนนี้ถ้าคุณทำเนี่ย มันจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือว่ามันจะเกิด งานใหม่บางอย่างเข้ามาแล้วก็มันดีค่ะ เกิดความมั่นคงระยะยาว พูดง่ายๆคือมันต้องกล้าเสี่ยงหน่อยอ่ะกล้า challenge ตัวเองหน่อยนะคะ ก็ประมาณนั้น ข้อดี ข้อดีคือจะมีลูกค้าเก่าๆนะคะ กลับมาร่วมงาน กลับมาติดต่อ กลับมาขอให้เราเนี่ยไปทำงานนะ ทำงาน ไม่ใช่ขอเรากลับมาให้เราไปทำงานให้เขาค่ะ เราเป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์เนาะ ก็คือมาจ้างเรานั่นแหละค่ะ เออ ด้วยเพราะว่าเขาว่าชอบเรานั่นเองนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ พี่หมอแนะนำ พยายามหลุดออกจาก safe zone หน่อย อ่ะให้มันเกิดความท้าทาย เกิดความแปลกใหม่เข้ามาในตัวงานในเนื้องานของคุณหน่อย อย่างเงี้ย มันจะดีมากๆนะคะ หรือบางคนเนี่ย อ่ะ มันมี energy ของคนพูดถึงลูกค้า ใช่ค่ะ มันขึ้นลูกค้าเก่าๆกลับมา แต่พี่หมอก็มองว่ามันไม่จำเป็นอ่ะ ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยสามารถมองหาลูกค้าใหม่ ฐานลูกค้าใหม่ๆ กลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้ด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องไปยึดติดละกันเนาะ ว่าจะต้องรอคอยแต่ลูกค้าเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยมันมันเข้ามาอยู่แล้ว แต่พี่หมอมองว่าถ้าชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมองให้มันกว้างขึ้น เออ แล้วก็กล้าที่จะออกไปเผชิญโลก กล้าที่จะออกไปเสี่ยง อะไรเดิมๆที่เราเคยทำเนี่ย มันก็ยังทำได้นะ พี่หมอไม่ได้บอกว่าให้เลิกทำเนาะ แต่ให้ลองเปลี่ยนหรือลองรับหรือว่าลองเริ่มทำอะไรที่มันแปลกใหม่ดูบ้าง รับรองว่ามันจะมีงานใหม่ๆเข้ามา หรือว่ามีโปรเจกต์มีความสนุกได้ลูกค้าใหม่ๆอะไรเงี้ย มันดี มันจะดีกับชาวลัคนาราศีกันในระยะยาวนั่นเองนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ <coughs> ขออภัยค่ะ เจ้าของธุรกิจหรือว่าคนที่มีกิจการส่วนตัวค่ะจริงๆเดือนนี้ก็ข้อดีคือมีความมั่นคงนะ มีความมั่นคงในธุรกิจในกิจการนั้นๆนะคะ ตัวชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ย พี่หมอรู้สึกว่าช่วงเดือนนี้ชาวกันเนี่ยจะมีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างดีอะ ทำให้มองเกมขาดอ่านตลาดขาด มองโจทย์ มองลูกค้ามองธุรกิจตัวเองคือมันขาดไปหมดเลยอะ มัน มันค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ เอ่อจะเกิดการขยับขยายนะหลายคนมีความคิด อ่ะมีความคิดอยากลองสินค้าใหม่ๆหรือว่าลองจับธุรกิจตัวใหม่ๆเนี่ยอ่ะถ้าถามว่าทำได้ไหมทำได้แล้วจริงๆคือดีด้วยอ่ะจริงๆคือดีด้วยนะถ้าคุณกล้าเนี่ยธุรกิจตัวนั้นกิจสินค้าตัวนั้นกิจการตัวนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดความมั่นคงกับตัวคุณในระยะยาวแน่นอนนะคะก็แนะนำว่าทำได้เนาะทำได้แน่นอนนะคะส่วนข้อเสีย ข้อเสียคิดว่ามาในเรื่องของเอ่อ อืมจริงๆมันไม่ถึงกับเสียนะถ้ามองกันดีๆพี่หมอรู้สึกว่ามันมันคือการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะคะแต่ว่า ในบางคนค่ะชาวลัคนาราศีกันอาจจะรู้สึกยังไม่พร้อมแต่พี่หมอก็จะบอกก็จะบอกว่ามันดีนะทำได้นะเอ่อมีการคุยกันพูดคุยกันกับหุ้นส่วนของคุณนะคะเจรจากันแล้วคุยกันแล้วเรารู้สึกว่า ลองปรับ แนวทางปรับแผนปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจกิจการให้มันออกดีแต่ก็อย่างที่พูดไงว่าชาวกันเดือนนี้วิสัยทัศน์คุณมันกว้างไกลเพราะฉะนั้นคุณก็ดึงเอาตรงเนี้ยมาใช้คุณเอาไปคุยกับหุ้นส่วนคุณเนี่ย เขาก็จะเห็นด้วยจริงๆพี่หมอเขาเห็นด้วยแน่นอนเผลอๆเขาเอาวิสัยทัศน์เนี้ยมาเสนอคุณก่อนคุณก็มองละเฮ้ยมันได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้เกิดการร่วมมือกันแต่ข้อเสียจริงๆของมันน่ะพี่หมอรู้สึกว่าชาวกันหลายคนแล้วกันนะหรือว่าบางคนก็ได้ค่ะยังมีความแบบยึดติดอะว่ามันจะต้องเป็นรูปแบบเดิมๆซึ่งไพ่เขาพยายาม ย้ำมากๆเลยว่าเดือนนี้เราควรทดลองอะไรใหม่ๆจริงๆเห็นมาตั้งแต่ part อะไรงานประจำแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในธุรกิจเองก็หนีไม่พ้นค่ะ energy นี้ลองออกไปทำอะไรใหม่ๆซึ่งถ้าคุณมีความคิดเนี้ยมันถูกละคุณทำเลยกล้าเสี่ยงกล้าทำนะเป็นหัวแถวไงใช่ไหมคะเออไปเป็นหัวแถวเขาซึ่งชาวกันเนี่ยจะทำได้นะคะจะทำได้ถ้าคุณกล้าพอตัวหุ้นส่วนตัวเอ่อ partner เนี่ยพี่หมอมองว่าเขาพร้อมนะเขาพร้อมกับการจะร่วมมือ นะพร้อมมากๆนะคะเพราะฉะนั้นกันก็ลุยได้นะคะพยายามจับทิศจับทางแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขรับรองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ enjoy อ่ะมันไม่ได้เครียดอะไรมากค่ะอาจอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเล็กน้อยบ้างนะให้ได้แก้นะคะแต่ด้วยความฉลาดด้วยวิสัยทัศน์ด้วยมุมมองของกันเองเนี่ยการจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้อย่างง่ายดายนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่กำลังตกงาน คนที่กำลังตกงานมองหางานใหม่เดือนนี้ก็มีข่าวดีค่ะมีเกณฑ์ได้ได้งานทำสูงนะคะแล้วก็เป็นงานที่ชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจนะคะ เอ่อ มันจะมีอุปสรรคนิดหน่อยสำหรับคนที่ตกงานก็คือพี่หมอรู้สึกว่า มันดู ชาวกันบางคนแล้วนะดูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะแบบรู้ว่างานนี้ดีบริษัทนี้ดีองค์กรนี้ดีโปรเจกต์นี้ดีงานที่เราได้ทำมันดีแต่ว่ากันน่ะมีความไม่มั่นใจเอ๊ะเราทำได้ไหมเราทำได้จริงๆหรอมันเหมาะกับเราจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะด้วยว่าบริษัทมันใหม่หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะฉีกเลยนะเป็นงานใหม่ไปเลยอ่าเป็นงานใหม่ตำแหน่งใหม่บทบาทใหม่ ก็จะบอกว่าทำได้นะทุกๆคนถ้าจบด้วยคิงไม้มันที่สุดของการทำงานแล้วนะคะไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นคุณทำได้แน่นอนอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งใหม่ที่เข้ามาในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็น part อะไรที่ฟังมากันตั้งแต่ต้นน่ะตั้งแต่เป็นงานประจำตั้งตามมาด้วยฟรีแลนซ์ตามมาด้วยเจ้าของธุรกิจแม้กระทั่งคนที่กำลังตกงานเพราะฉะนั้นคุณจะประสบความสำเร็จจากสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะขอแค่ว่าคุณต้องมีความกล้านะคุณต้องมีความกล้าลุยไปเลยนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราจะไปดูไพ่การเงินกันค่ะการเงินของชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้นะคะไพ่ที่ได้ก็จะมีไพ่อ่ะหกถ้วยขึ้นทับกันเลย Judgment ห้าถ้วย ควีนไม้ หนึ่งเหรียญ สองไม้ เจ็ดเหรียญ Strength สามถ้วยและใบสุดท้ายคือแปดดาบ จริงๆรายรับเนี่ยพี่หมอมองว่าเดือนนี้ดีนะคือด้วย energy ไพ่ Judgment หนึ่งเหรียญ เจ็ดเหรียญ Strength สำหรับพี่หมอมันค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์การเงินที่ค่อนข้างดีอะแข็งแรงเห็นคำนั้นค่ะรู้สึกว่ามันเกิดความมั่นคง หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะโบนัส สวัสดิการเงินตกเบิกคอมมิชชั่นค่านายนงนายหน้าเปอร์ทรงเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมีเกณฑ์นะและไอ้เงินจำนวนนี้ค่อนข้างเยอะค่ะไม่น้อยได้มาค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าพูดถึงเงินแบบพวกแต่อ๋อต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะไอ้เงินที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยเงินก้อนนั่นนะคะมันจะต้องเป็นเงินที่ชาวลัคนาราศีกันย์ลงทุนลงแรงเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วมาส่งผลในเดือนนี้เอาอย่างง่ายๆเลยอะอย่างบางคนทำงานประจำเงินเดือนนี้เป็นโบนัสคอมมิชชั่นสวัสดิการเงินเบี้ยขยัน โอ ที อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมาทบในเดือนนี้แต่เป็นเงินก้อนใหญ่รู้สึกว่าเป็นเงินจำนวนใหญ่จำนวนเยอะนะคะส่วนฟรีแลนซ์เจ้าของธุรกิจก็สามารถเป็นเงินที่คุณลงทุนลงแรงไงนะเป็นเงินจากการลงทุนทำธุรกิจตัวหนึ่งเอาไว้เหมือนนานมาแล้วผลกำไรมันเพิ่งมาตอบแทนเอาในเดือนนี้แบบชัดเจนแล้วเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะส่วนฟรีแลนซ์ก็เพิ่งปิด job ได้ปิดจบโปรเจกต์ได้ใดๆแล้วโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ ฟรีแลนซ์จะมีอีก part หนึ่งด้วยนะ ก็คือลูกค้าเก่ากลับมา ซึ่งเมื่อกี้นี้พี่หมอพูดไปใน part การงานแล้วนะคะ ลูกค้าเก่าคนนี้กลับมาแล้วเอาโปรเจกต์ใหม่มาให้เป็นโปรเจกต์ที่เป็นเงินก้อนใหญ่ อะไรทำนองนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ คำว่าเงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามามันจะมาจากการลงทุนลงแรงที่ผ่านมาแล้วของชาวลัคนาราศีกันย์เอง แล้วมาส่งผลให้การเงินในเดือนนี้มันปังนะคะ แต่มันจะมีเงินรายรับอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ รายรับที่เป็นในลักษณะของการลงทุนใหม่ๆ หรือ รายรับจากการที่คุณแบบเป็นพวกรายได้เสริมจ็อบเสริมอะไรเงี้ยถามว่าได้ไหมได้ค่ะ พี่หมอยังมองว่าได้นะคะ แต่มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่บาง บางตัวรายได้บางตัวแล้วกันเนาะหรือว่าจากบางทางจากบางช่องทาง มันจะมีความล่าช้าบ้างมีความล่าช้าบ้างนะคะ ได้มาช้ากว่าที่ควรจะเป็นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายได้ไหมได้นะคะอ่ะในส่วนของรายรับรายได้หลักนะคะรายได้ต่างๆพี่หมอมองว่าอยู่ในเกณฑ์ดีจนถึงดีมากเลยด้วยซ้ำไปของชาวลัคนาราศีกันย์เองนะคะในช่วงเดือนธันวาทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายอันนี้แหละค่ะที่เราจะต้องระวังนะค่าใช้จ่ายในเดือนธันวานะคะหลักๆเนี่ยพี่หมอมองว่าหมดไปกับการเข้าสังคมการวิ่งหา connection ก็ได้นะคะหรือการเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ต่างๆใช้เงินค่อนข้างเยอะค่ะ ล้วนเน้นไปที่การใช้เงินแบบพึงพอใจอะนะใช้เงินแบบพึงพอใจถามว่าแล้วมันจะเดือดร้อนไหมก็มองว่ามีเกณฑ์นะคะอาจจะแบบตึงๆหน่อยนะตึงๆได้ในบางช่วงเพราะฉะนั้น ใช้ได้เพราะเงินเดือนนี้มันเข้าดีแต่ว่าบริหารจัดการลำดับความสำคัญของการใช้จ่ายให้ดีก็จะเอาตัวรอดได้นะคะส่วน energy ของไพ่แปดดาบ แปดดาบพี่หมอมองเป็นเรื่องเสริมอะอย่างเคสแบบมีคนมาขอความช่วยเหลือมีคนมาขอหยิบขอยืมแล้วพี่หมอรู้สึกว่า เขาจะเป็นคนที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดูจะปฏิเสธเขายากอะค่ะ เออรู้สึกว่าไม่ไม่กล้าไม่กล้าปฏิเสธเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ถามก็ถามว่าแล้วหนูต้องให้ยืมไหมแล้วแต่นะสุดท้ายมันแล้วแต่บุคคลในใน part เรื่องของการหยิบยืม แล้วแต่เลยหรือมาขอความช่วยเหลือก็แล้วแต่เลยถ้าคุณพิจารณาดูแล้วเฮ้ยเงินเรามันเข้าเยอะไม่เป็นไรแบ่งๆไปช่วยๆไปให้ให้ไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่เดือดร้อนแต่ไพ่เขาก็เตือนว่าคุณจะคุณจะแอบรู้สึกแบบอึดอัดนะ นะรู้สึกอึดอัด มันอาจจะต้องมากลายเป็นว่าเราต้องมานั่งประหยัดเองอะทั้งที่มันก็คือเงินเราแต่คนอื่นเอาไปใช้ก็แล้วแต่นะคะเพราะมัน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 ไม่สามารถจะไปพูดว่าอย่าให้ยืมพี่หมอก็พูดไม่ได้เนาะหรือว่ายืมไปเถอะก็พูดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นพิจารณาทบทวนเอาเองเลยว่าตัวเองเนี่ยให้เขายืมไปเนี่ยแล้วมันได้คืนไหมเออให้แล้วเราเดือดร้อนไหมเออช่วยเหลือเขาแล้วเนี่ยเราอิ่มใจอะแต่เราอิ่มท้องไหม <laughs> ไปคิดเองนะคะอันนี้ต้องคิดเองแล้วแต่คนแต่ขึ้นเกณฑ์นี้มามองว่ามีนะมองว่ามีนะคะ อ่า อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น ค่าใช้จ่ายนะพี่หมอมองไปในเรื่องของสุขภาพค่ะนะหลายๆคนมีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับสุขภาพ มีทั้งใช้ไปในเรื่องของการรักษาและมีทั้งใช้ไปในเรื่องของการดูแลมันไม่เหมือนกันนะรักษาคือมันต้องเป็นอะไรก่อนอะเออมันเป็นอะไรขึ้นมาก่อน ป่วยนู่นป่วยนี่ป่วยนั่นนะไปหาหมอมีเกณฑ์นี้นะคะกับดูแลเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเราแค่ใส่ใจตัวเองอะเออดูแลซื้อวิตามงวิตามินไปตรวจสุขภงสุขภาพยังไม่ได้ป่วยหรอกแต่เราไปก่อนอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นเรียกว่าดูแลก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพจะขึ้นนะคะแล้วก็อีกค่าใช้จ่ายหนึ่งก็มองเป็นเกี่ยวกับคนในบ้านแล้วกันนะโดยเฉพาะเด็กๆนะคะใครมีลูกใครมีหลานเนี่ยเดือนนี้จะใช้เงินกับเขาเยอะนิดนึงค่ะในส่วนของโชคลาภ จริงๆก็ยังไม่เห็นนะอยากจะพูดนะเวลามองโชคลาภนะพี่หมออยากจะพูดมากเลยอุ้ยมีเกณฑ์โชคลาภนะคะถูกหวยนะคะ มีโชคนะคะเสี่ยงโชคได้นะแต่มันไม่ขึ้นนะเนาะการก็อาจจะต้อง คิดนิดนึงแล้วกันอ่าถ้าบางคนชอบก็เล่นเอาสนุกสนุกขำๆนะเล่นเอาพอให้ตัวเองรู้สึกสนุกบางคนชอบจริงๆบางคนน่ะพี่หมอเคยรู้จักกับคนที่เขาเล่นเพราะเขาไม่ได้หวังเงินด้วยนะแต่เขาเล่นเพราะเขารู้สึกสนุกตอนลุ้นแต่เขาไม่ได้เล่นเยอะ อันเนี้ยแล้วแต่แล้วแต่นะถ้าใครเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าคาดหวัง ว่าเออจะถูกจะนู่นจะนี่จะนั่นอันนี้พี่หมอมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์นะสำหรับในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะอ่ะอันนี้ก็คือการงานการเงินค่ะในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกันทุกท่านนะคะเดี๋ยวเดือนธันวาจะมีคลิปเกี่ยวกับไตรมาสแรกของปีหกเก้ามาฟังกันว่ามกรากุมภามีนาจะมีประเด็นดีประเด็นประเด็นร้ายอะไรให้ชาวลัคนาราศีกันได้รู้นะรู้ก่อน ระวังได้ก่อนรู้ก่อนอาจชื่นใจก่อนถ้าเป็นเรื่องดีนะคะแล้วก็จะมีคลิปภาพรวมปีหกเก้าแบบกว้างๆนะพี่หมอแล้วแต่ไพ่แล้วกันนะว่าไพ่เขาจะขึ้นอะไรมาก็เดี๋ยวจะอ่านแบบกว้างๆนะคะก็มารอดูกันนะฝากทุกคนให้ติดตามคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะคะส่วนคลิปนี้หากมีอะไรที่มันผิดพลาดประการใดต้องขออภัยชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกัน ราศีกันทุกๆท่านที่ฟังอยู่ในตอนนี้นะคะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปความรักกับสุขภาพนะคะเดือนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคลิปนะฝากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ